ก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบคุณน้องตะวันนะครับไปเจอกันที่พัทยานะครับได้พูดคุยเกี่ยวกับ One Punch Man แล้วก็อนิเมะเรื่องอื่นๆนะครับโอ้โห ถูกใจกันมากๆแบบถูกคอกันมากๆเลยครับฝากช่องน้องนะครับใต้ description นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากครับ
受けてみろ、絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะโอ้โหฮะดวลฮีโร่ครับ ได้กอบแชมป์ครับโอ้โหเอาชนะลุงไปได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคู่ผมกับลุงสู้กันนะฮะเรามาดูคู่ NuTTy X เจอไรเกอร์ก่อนฮะอันนี้อันลี่ให้เล่นให้หมดเลยนะฮะเอาว่าผมมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็แบบว่าอันลี่จัดตัวได้ดีมากๆครับจะดียังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับมาครับ NuTTy X ปะทะไลเกอร์มาครับจังหวะนี้ครับนี่ฮะให้กระบองเหล็กอยู่ข้างบนนะแล้วก็ อะตอมิกครับอยู่ข้างล่างครับเอาเรื่องจะจัดครับไปครับคิงผมได้เปิดก่อนอยู่แล้วครับเป็นแชมป์ศึกดวลฮีโร่จังหวะนี้ก็ต้องเปิดก่อนอยู่แล้วครับคิงเอนจินเปิดไปครับจังหวะนี้ลดโล่กันไปแล้วก็ชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีไม่ใช่ชิบะผมมีแค่ตัวเดียวแล้วโดนคิงไล่ตีไป2ทีฮะโดนคิงไล่ตีกันมาสำหรับฝั่งไลเกอร์ครับเอาแล้วครับคิงเอนจินคืนกลับมาครับโอ้โหไลเกอร์ชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีใส่จักรพรรดิเด็กผมครับแล้วโดนคิงผมไล่ตีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็โดนคิงไล่ตีไปที่ปู่บอมครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาครับที่ปู่บอมโอ้โหโลผมแทบไม่อยู่แล้วครับแล้วกระบองเหล็กฟาดฟันไปตรงนี้พอผมได้เปิดก่อนแล้วฟาดฟันไปที่เด็กครับปั่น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 ไปเด็กไปหวันครับเด็กไปหวันแล้วอะตอมิกคิซึมไปบ้าไปจังหวะนี้โอ้โหซิลแฟงไปหวันเลยนะแล้วก็ไปอีกทีนึงครับเสร็จไปที่ปู่บอมอีกรอบนึงแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีโอ้ทีเดียวลืมไป <laughs> แล้วกระบองเหล็กฟาดฟันไปจังหวะนี้ครับแล้วกระบองเหล็กบูบูบูไปเก็บแถวหน้าไปหมดครับชิบะไล่ตีปู่บอมครับติดไม่ย่อท้อกันไป มาครับจังหวะนี้ครับแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนผมได้เลยตบธรรมดาไปเพราะไม่รู้ไฟใช้ครับแล้วชิบะไล่ตีไปที่คิงหนึ่งทีครับแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับแฟดทะลวงคืนกลับมาครับโอ้โหใบพลังงานไปอีกทีนึงครับแล้วชิบะไล่ตีหมาเฝ้าบ้านแมนในหนึ่งทีสองทีครับเอาเรื่องจัดๆครับแล้วปู่บอมจิ้มธรรมดามาชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีโอเคยังยืนได้โอ้โหไม่ยืนไม่ได้นะไปหวันแล้วครับจังหวะนี้เข้าสู่ในที่2แล้วคิงเอนจินผมเปิดไปก่อนใน phase นี้ครับ turn ที่2มาครับแล้วชิบะไล่ตีปู่บอมไปหนึ่งทีครับแล้วก็โดนคิงไล่ตีไปที่กระบองเหล็กก็โดนคิงไล่ตีไปที่คิงครับโดนคิงไล่ตีขึ้นมาที่คิงแล้วโดนคิงไล่ตีขึ้นมาที่คิงอีกทีหนึ่งครับคิงเอนจินคืนกลับมาครับเอาเรื่องจะจัดแล้วชิบะไล่ตีกระบองเหล็กหนึ่งทีสองทียังยืนได้อยู่ครับโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับไปโดนคิงไล่ตีขึ้นไปโดนคิงไล่ตีขึ้นมาแล้วโดนคิงไล่ตีขึ้นมาโอ้โหคิงรับแรงให้อยู่สนามแรงปิดไปแรงจัดๆครับปู่บอมไปหวันแล้วก็กระบองเหล็กมาแล้วครับพระเอกของงานครับฟาดฟันไปจังหวะนี้ครับบาดบาดบาดไปโอ้โหแล้วกระบองเหล็กฝั่งไลเกอร์ยังยืนได้อยู่ฮะเอาเรื่องไหมฮะแล้วอะตอมิกคิซึมปาดไปแล้วก็อะตอมิกคิซึมปาดไปอีกทีนึง <laughs> อ๋อเรียบร้อยกระบองเหล็กลงไปนอนก่อนเรียบร้อยครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยกระบองเหล็กรู้มาฟาดฟันมาครับจังหวะนี้กระบองเหล็กผมลงไปนอนท้องสนามแรงบิดชิบะไล่ตีหนึ่งทีที่อะตอมิกสองทีที่อะตอมิกยืนได้อยู่แล้วกระบองเหล็กฟาดฟันมา ฟาดฟันมาบัวว่ากระบองเหล็กผมไปหวันแล้วก็คิงยังเหลือเลือดอีกครึ่งหลอดครับผมจังหวะนี้เราแฟดทะลวงคืนกลับมาว่ามาจังหวะนี้โอเคยืนได้อยู่ชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีมาครับเข้าสู่ทีที่3ก็คิงผมยังยืนได้เพราะฉะนั้นคิงผมคิงเอนจินคืนไปก่อนเลยครับจังหวะนี้แล้วชิบะไล่ตีหมาฟ้าบ้านแมนหนึ่งทีแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่คิงและโดนคิงไล่ตีไปที่กระบองเหล็กแรงจัดๆครับกระบองเหล็กเกิดไปหวานแล้วโดนคิงไล่ตีคิงมาแล้วมีคิงอยู่แค่ตัวเดียวแล้วโดนคิงรับแรงกระแทกอยู่แล้วคิงเอนจินคืนกลับมาครับจังหวะนี้โดนคิงแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีโดนคิงไล่ตีขึ้นไปที่หมาฟ้าบ้านแมนโดนคิงไล่ตีไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กจะลงไปนอนหรือไม่กระบองเหล็กจะลงไปนอนหรือไม่กระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กลงไปนอนแล้วก็มาครับพายุป่าเถื่อนใส่คิงเต็มๆครับพอเหลือคิงแค่ตัวเดียวแล้วปาดไปปาดไปปาดไปแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กลุกขึ้นมาครับฝั่งไลเกอร์ปาดมาจังหวะนี้กระบองเหล็กผมลงไปนอนไม่ครับกระบองเหล็กผมไม่ลงไปนอนแล้วโดนพายุป่าเถื่อนลงไปนอนอยู่ดีมาครับเข้าสู่ทีที่4ครับมาครับชิบะหมดฤทธิ์แล้วครับแล้วก็มาจังหวะนี้ปั่นไปครับเพราะกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาฟาดฟัน เพิ่งลุกขึ้นมาครับโดนคิงไล่ตีกระบองเหล็กผมลงไปนอนแล้วกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาฟาดฟันไปอีกรอบหนึ่งไลเกอร์ลงไปนอนอีกรอบหนึ่งโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีโอเคผมยังไม่ลงไปนอนโดน กระบองเหล็กไล่คืนกลับมาแล้วโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีไลเกอร์แพ้ครับผมลุกขึ้นมาเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวชนะไปครับผมจังหวะนี้ครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลยครับเจอลุงครับจะเป็นอย่างนั้นลุยกันครับมาครับจังหวะนี้ครับคิงโอ้เหมือนคิงผมจะได้เปิดก่อนผมอยู่ฝั่งสีแดงด้วยนะครับเอาเรื่องจัดๆครับแล้วผมตั้ง อะตอมิกอยู่ฝั่งเดียวกับอะตอมิกของลุงครับคิงเอนจินเปิดไปก่อนครับจังหวะนี้ แล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีพร้อมกับโดนคิงไล่ตีคิงกลับมาโดนคิงไล่ตีกลับมาแรงจัดๆครับก็โอ้โหจักรพรรดิคงไปหวันเลยครับแล้วโดนคิงไล่ตีคิงกลับไปเอาเรื่องไหมฮะคิงโอ้คิงเอนจินครับโอ้แล้วฝั่งลุงเขาใช้นี่ฮะ ไอ้ลูกน้องแฮมเมอร์เฮดครับ2ตัวอยู่ข้างล่างนะ <laughs> นี่ลุงเขาปล่อยหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องจัดๆแล้วเราก็บองเหล็กฟาดฟันมาครับปั่นมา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 เก็บไปหมดครับเก็บไปหมดครับจังหวะนี้ชิบะไล่ตีหนึ่งทีโอเคครับจังหวะนี้อะตอมิกฟาดฟันไปครับบาดไปเรียบร้อยครับอะตอมิกฝั่งลุงไปหวันแล้วอะตอมิกฟาดฟันไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับปู่บอมไปหวันแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กลงไปนอนครับเหลือแค่คิงตัวเดียวครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันครับ มาจังหวะนี้กระบองเหล็กผมยังยืนได้อยู่แล้วมาครับพายุป่าเถื่อนครับใส่หมาฟ้าบ้านแมนเต็มๆพร้อมกับโอ้โหกระบองเหล็กกระบองเหล็กก็ยังยืนได้อยู่ แล้วปู่บอมผมจิ้มธรรมดาไปชิบะไล่ตีหนึ่งทีเข้าสู่ turn ที่2ครับคิงผมก็เร็วกว่าสนามแรงบิดไปชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กจะลงไปนอนหรือไม่ยังไม่ลงไปนอนแล้วคิงเอนจินไหมครับชิบะไล่ตีกระบองเหล็กแล้วโดนคิงไล่ตีคิงกลับมาโดนคิงไล่ตีคิงกลับมาแล้วโดนคิงไล่ตีคิงกลับไปโดนคิงไล่ตีคิงกลับไปที่คิงครับอย่างเดียวเลยครับกระบองเหล็กเขายังไม่ลงไปนอนนะคิงเอนจินสวนคืนกลับมาครับสำหรับฝั่งลุง มาครับจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีไปที่หมาฟอบ้าแมนและโดนคิงไล่ตีคืนมาที่ปูบอมครับปูบอมเกือบไปหวันโดนคิงไล่ตีคืนไปที่คิงโดนคิงไล่ตีคืนไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กครับมาครับป่านนี้พายุป่าเถื่อนพายุป่าเถื่อนไปโอ้โหกระบองเหล็กฝั่งลุงลงไปนอนแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีมาจังหวะนี้อะตอมิกฟาดฟันไปปื๊บไปอะตอมิกคิดซึบโอ้โหคิงไปหวันครับแล้วเหลือกระบองเหล็กแค่ตัวเดียวฟาดฟันมาจังหวะนี้เอาเรื่องครับเนี่ยก็ หมาเฝ้าบ้านแมนครับเนี่ยแฟดทะลวงไปชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กยิงได้อยู่แล้วก็มาครับ ฟาดฟันมาครับพายุป่าเถื่อนจะมาฝั่งลุงครับผมต้องรับแรงกระแทกให้อยู่รับแรงกระแทกยังไหวอยู่จังหวะนี้ปู่บอลว่าควงหมัดเหล็กไว้ช่วยคนเพราะมีลูกไฟใช้อยู่ชิบะไล่ตีหนึ่งทีกระบองเหล็กยิงได้อยู่แล้วเข้าสู่ที่3ครับเข้าสู่ที่3คิงเอนจินผมเปิดก่อนทั้งทีมแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีแล้วโดนคิงไล่ตีคิงออกมาและโดนคิงไล่ตีขึ้นมาที่กระบองอะบองไม่ใช่อะตอมิกครับอะตอมิกผมยังยืนได้อยู่โดนคิงไล่ตีไปที่รัวๆที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กขึ้นมาฟาดฟันครับบูมมาจังหวะนี้ เอาละครับมาครับกระบองเหล็กฟาดฟันไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็เสียชีวิตไปอีกทีหนึ่งโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีคือออกมาแล้วก็ต้องกระบองเหล็กฝั่งลุงลุกขึ้นมาฟาดฟันมาจังหวะนี้ครับพายุป่าเถื่อนแล้วก็อะตอมิกคิซึม ย่อยยันในบัดเดียวแล้วเรียบร้อยครับผมเป็น แชมป์เขต ดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้ครับสามารถเอาชนะลุงไปได้นั่นเองครับ แล้วดูลุงในตอนที่เจอคีนะผมบอกเลยว่าลุงนั้นปล่อยตัวจะจัดเห็นไหมฮะเขามีลูกน้องแฮมเมอร์เฮดอยู่ข้างล่างครับเขา ไม่ได้เปลี่ยนทีมนะเขาไม่ได้เปลี่ยนทีมนะเขาไม่ได้โยนให้ผมนะเขาจัดทีมอย่างนี้อยู่แล้วครับเจอฮิปปี้ไปดูเจอฮิปปี้นี่ฮะเขาก็ใช้ลูกน้องแฮมเมอร์เฮดนะ เป็นไงผมสามารถเป็นแชมป์เขตศึกดวลแรงที่สุดประจำสัปดาห์นี้ครับ ไม่ใช่เขตศึกดวลแรงที่สุดพูดผิดเขตศึกดวลฮีโร่ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม